เชอะโอ้ย โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้โหช่วยแก้ฉันลงไปทีนี่อะไรก็นี่ช่วยแก้ฉันลงทีโอ้โห
ดีแล้ว ไม่มีใครช่วยแก้เองได้หรอก โดยเฉพาะไอ้คนหนุ่มๆอย่างเองที่มาหลอกลูกสาวข้า ให้พร่ำเพ้อถึงผู้ชายหนุ่มๆ
เอ้ยโธ่พี่ชาย เอาอะไรมาพูด เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ฉันยังไม่เคยไปจีบผู้หญิงที่ไหนเลย ทางที่ดีนะช่วย แก้ฉันลงไปแล้วไปเจรจาข้างล่างดีกว่าฉันจะเป็นนกอีแอ่นอยู่แล้ว
ก็จะแขวนเองอยู่อย่างนี้ จนกว่าเองจะบอกความจริงกับข้า
ความจริงนะ ฉันเป็นคนมาจากเมืองใต้ ที่พเนจรมาเนี่ยก็เพื่อจะมาหาที่พึ่งที่อาศัย เพราะฉันรู้ว่าคนเมืองเหนือเนี่ยมีน้ำใจโอบอ้อมอารี สงสารฉันปล่อยฉันลงเถอะฉันสาบานให้ก็ได้ ฉันไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับลูกสาวใครเลย
ไอ้โกหก
จริงๆจ้ะ ฉันเพียงแต่วิ่งไล่แม่กินรีสีนางนั่นเข้ามาเท่านั้นเองจ้ะ
ใช่แล้ว ต้องเป็นพวกเองแน่ไอ้พวกตามทิน ลำพังไอ้หนุ่มที่วังชมพูเนี่ยไม่มีใครมาแตะต้องลูกสาวกำนันฉะหรอกเว้ย
กำนันฉะ
ใช่ เองเคยได้ยินชื่อนี้ไหม
อ๋อไม่เคย
เอาละ แต่ยังไม่บอกความจริงให้ข้ารู้เองก็ต้องแขวนอยู่อย่างนั้นต่อไปจนกว่าเองจะแห้งตายไปเอง เฮ้ยกลับ
อ้าวจะไปไหนอะโทเดี๋ยวกลับมาก่อนเดี๋ยวกลับมาช่วยฉันลงก่อนที่ประตู โอ้ย
เฮ้ยหยุดตรงนั้น ข้าไม่ต้องการให้พวกแกมาถ่ายรูปข้า ข้าต้องการให้พวกแกทั้งหมดออกไปจากแผ่นดินของข้าเดี๋ยวนี้ และจำไว้ ถ้าพวกแกขืนบุกรุกเข้ามาในเขตที่ดินของข้าอีกครั้งเดียวแล้วก็ข้าจะฝังพวกแกไว้ที่นี่ ได้ยินไหม ไป ไปเร็วอย่าให้กูเห็นหน้าอีก จะเลี้ยวมองดูอะไร
โธ่พ่อไม่น่าไล่ก็ไปเลย
หายากจริงๆนะ คนในอำเภอชมพูเนี่ยจะหามาเป็นพวกสักคนทำยายาก เวลานี้ฉันเห็นมีคนเดียวเท่านั้น ที่มาเป็นพวกเราได้ ก็พี่ชายเนี่ย
เรียกฉันว่าไวว่องวิ่ง
งาคอมันจะเปียบเลยฉันหิวชอบฉะ
ฉันเพลินเดียวดาย
ฉันคลำไม่ได้
แล้วพี่ชายล่ะ
ฉันเชิงช่อตำแย
แหม ฉันชักคันซะแล้วล่ะสิแล้วพี่ชายจะหาพวกไปทำไมล่ะเนี่ย
ก็ต่อต้านพวกเราร้ายสิ
เรามาเนี่ยนะก็เพื่อจะเกลี้ยกล่อมให้กำนันฉะเนี่ยมาเข้าพวกกับเราด้วยเหรอกำนันฉะ ไม่ยุ่งเกี่ยวด้วยหรอกไม่เอา
ฮะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิฟังฉันก่อนสิ
กำนันฉะเหรอไม่เอาฉันกลัวเอาไว้โอกาสหน้าดีกว่านะพี่เชิง ฉันยังไม่อยากถูกแขวนคอ ลาก่อนละเฮ้ยไว้
ปะทอปอดแหกไปได้ เฮ้ย
ไม่เอาฉันไปก่อนละ
ไปเถอะ
โอ๊ยลุกเลยจับตบไปเลยดิตบเลย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
หยุดหยุดหยุดเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
นี่เนี่ยเอาเหรอ ใครอะใคร
ทำไมเล่นรุมกันแบบนี้ล่ะ ไม่ยุติธรรมเลยนี่
ฉันว่าวิธีนี้ยุติธรรมที่สุดละเฮ้ยพวกเราไป วันหน้าพบกันใหม่นางยุพิน
เออเจอกันเมื่อไหร่ก็ได้ไอ้หมาหมู
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
ไปได้
โอ้ยช้ำหมดเลยว่ะ โอ้ย
ไป
เจ็บตรงไหนบ้างครับคุณยุพิน
คุณรู้จักชื่อฉันได้ยังไงอ่ะ
ก็เมื่อกี้นี้ผมได้ยินเขาเรียกอย่างนั้นนี่ครับ ผมมาอย่างมิตรครับถ้าคุณไม่รังเกียจผมจะไปส่งคุณถึงบ้านเลย
ในโลกนี้ ดิฉันไม่เคยรังเกียจใครเลย มีแต่คนอื่นรังเกียจฉัน เพราะฉันเกิดมาต่ำต้อยไม่สวยเหมือนคนอื่นเขา
ผมว่า คนที่ไม่สวยแต่ว่าหัวใจงามอย่างคุณเนี่ยมีค่ากว่าเป็นไหนๆ ไปสิครับ ผมจะไปส่งคุณถึงบ้านเลย บ้านคุณอยู่ไหนครับ
ฉันอยู่บ้านกำนันฉะจ้ะ
ฮะ อยู่บ้านกำนันฉะ
จ้ะ
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นเราก็ผมคิดว่า ไว้โอกาสหลังผมก็ไปส่งคุณดีกว่านะครับ ผม ฮะยุพินจ๋า
ฮะ ไวนี่จะเข้ามาได้ไงเนี่ย
ฉันหลบฝนและตามเสียงเพลงเธอมาด้วยความรักจ้ะ
นี่บ้านกำนันฉะนะ
ฉาเฉยแล้วไม่สำคัญแล้วหัวใจฉันมันเรียกร้องร่ำหาแต่เธอ
ฉันว่าทางที่ดีไวหลบเข้าไปในห้องฉันก่อนดีกว่า
ขอบใจ
ไปไป
มามันติด
แล้วตายอะไรอ่ะใครอะฮะตายแล้วขโมย
โอ้เบาๆไม่ใช่ขโมยหรอก พวกเราพวกฉันเองนั่นแหละ
เหรอ
แค่เอ็ดไปแม่คุณทูลหัวประเดี๋ยวไอ้พวกนั้นได้ยินเข้ามาเล่นงานเขาแย่ นะ ให้เสียงเมื่อกี้พี่เชิงพี่เชิง นี่ มันไปกันหมดแล้วล่ะพี่เชิง
ฮะ
นี่พวกเธอน่ะมาทำอะไรกันที่เนี่ยฮะ
เราจะมาช่วยกำนันฉะกับลูกๆเนี่ยสิ พวกขนองเดชมันเสียร้าย มันจะมาฮุบที่ดินของกำนันฉะ เรากำลังหาทางเข้ามาในห้องของลูกสาวแก
อ้าว มันเรื่องอะไร จะมาช่วยพ่อ ทำไมจะต้องเข้าไปในห้องลูกสาวด้วย
ก็เวลานี้ครับอะ ถูกลูกสาวกำนันจับตัวไว้ในห้องอะสิ
เราจำเป็นจะต้องเข้าไปพบ เพื่อปรับความเข้าใจกัน
อะไรก็ตามแต่เถอะ เราเนี่ยจะต้องหาทางเข้าไป ในบ้านของกำนันฉะ ต้องแก้ไขเหตุการณ์ เราเนี่ยจะต้องเข้าไปในห้องลูกสาวของกำนันฉะ เธอต้องช่วยฉันนะ เวลาไม่คอยท่าแล้ว
ช่วยหน่อยเถอะนะแม่ยุพินแม่คุณทูลหัว
อันที่จริง ฉันไม่ควรส่งผู้ชาย ไปให้พวกคุณหนู แต่ เพื่อช่วยพ่อกำนัน เอา ฉันจะพาไปห้องคุณหนูเอง เข้ามา พี่วายคอยดูต้นทางที่นี่นะ พี่วาย พี่ พี่วายเดี๋ยวโอ้ย พี่จะไปไหนอะ
พี่จะไปจากชมพูนี่แหละ เพราะทุกคนเขาหยามเหยียดรังเกียจพี่ เพราะว่าพี่มันคนขี้เกียจ
ถ้าพี่วายรักยุพินแล้วก็พี่ต้องพิสูจน์และต้องทำ เพื่อลบล้างคำประนามของคนอื่นเขา
เพื่อความรักของเรา พี่ทำได้ทุกอย่าง ยุพินจะให้พี่พิสูจน์ไง
ก็บ้านพ่อฉะน่ะเกิดกุรียุคน่ะสิผู้ร้ายเต็มบ้าน พ่อฉะน่ะกำลังหลงนางผู้ร้าย จะยอมยกที่ดินที่บ้านที่หุบเขาเนี่ย ให้มันทั้งหมด พี่ต้องเอาข่าวนี้ไปแจ้งอำเภอเพื่อขอกำลังมาช่วยพ่อฉะ พี่ต้องพิสูจน์ให้เขารู้ว่า คนขี้เกียจก็มีประโยชน์ ขี้เกียจได้ดี
จริงสินะ งั้นรีบไปอำเภอเร็ว ก่อนที่พ่อฉะจะหลงกลมัน
ไป